ค่ะทุกคนไปกันต่อกับ 13 ตุลาคมนะคะ ข้างแรม 6 ค่ำเดือน 11 นะคะ วันสำคัญของเราอีกแล้ว ไปกันต่อกับสูตรทุกสูตรค่ะ สามสูตรของเพจนะคะ ประจำเพจ ก็จะมีสูตรปลาตะเพียน เลขกำลังวันเจ็ดช่อง และสูตรโบราณครบในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆ เสียเวลาแป๊บหนึ่งค่ะทุกคน พูดคุยทำความรู้จักกัน แล้วก็ฟังในสิ่งที่หนูพยายามอธิบายและพยายามจะสื่อสาร จะได้เข้าใจ จะได้เก็บไปเป็นความรู้ ไปดูเป็นแนวทางนะคะ เป็นความรู้ เก็บไว้ไม่เสียหายค่ะทุกคน ไปเริ่มที่อะไรดี เลขกำลังวันเจ็ดช่องเนาะ แล้วก็ไปดูคู่ แล้วก็ไปดูเลขคู่โบราณด้วยเนาะทุกคน อ่ะ นี่คือเลขกำลังวันเจ็ดช่องข้างแรมวันจันทร์นะคะเพื่อนๆ และมีเลขคู่โบราณที่ประกอบกันกับ เราจะใช้ประกอบกันสองอย่าง สองสูตรนี้เนาะ ว่ามีอะไรที่คล้ายคลึงกันบ้าง อ่ะ เลขโบราณมี 2 มี 6 มี 9 มี 1 มี 5 มี 8 มี 2 มี 6 มี 9 มี 1 มี 5 มี 8 นะคะ เดี๋ยวแอดมินให้ดูที่แอดมินจดไว้เลยดีกว่า อ่ะ ภาพชัดไหมเอ่ย เลขสามหลักก็จะเป็น เลขสามหลักก็จะเป็น 269 159 2628 ค่ะ ส่วนเลขคู่จะเป็น 28 29 68 95 26 15 19 จากสูตรโบราณนะคะ ให้มาสามคู่ค่ะเพื่อนๆ สามคู่ที่ขีดเส้นใต้สีแดงคือสูตรโบราณที่เขาให้มาตามสูตร ที่คำนวณได้ตามสูตรนะคะ แต่ส่วนที่ไม่ขีดนี่คือหนูเขียนเพิ่ม <laughs> หนูมีความรู้สึกว่ามันน่าสนใจ หนูก็เลยเขียนเพิ่มให้นะคะ แต่จริงๆ มีสามสูตรที่ขีดเส้นใต้นี่ สามคู่ที่ขีดเส้นใต้นะคะ ส่วนเลขสามตัวก็มีนี่แหละ ที่ขีดเส้นใต้ ก็จะเป็น 95 15 19 นะคะ ที่เน้นๆ เนาะ ก็คอยดูว่าจะเป็นยังไง สำหรับเลขกำลังวันเจ็ดช่องที่แอดมินจับให้นะคะ มีหลายท่านบอกว่าแอดมินจับคู่ให้หน่อยเลขกำลังวันเจ็ดช่อง ก็ประมาณนี้ค่ะ มี 70 70 75 60 97 เพื่อนๆ ชอบนอกเหนือจากนี้ก็ในนี้เลยนะคะ แต่ก็มีหลายคู่ที่คล้ายกับสูตรโบราณนะคะ สูตรที่ 1 สูตรที่ 3 กับสูตรที่ 2 ผ่านไปแล้ว สูตรที่ 1 พูดถึงทีหลังก็คือสูตรปลาตะเพียน สูตรหลัก สูตรแรกของเพจนะคะเพื่อนๆ สูตรแรกของเพจก็คือสูตรปลาตะเพียน อ่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ชมคลิปให้จบค่ะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆ จะได้ไอเดียหรือแนวทางตัวเลขนะคะ นี่คือสูตรปลาตะเพียนนะ นี่คือบ่อปลาตะเพียนทั้งสองบ่อที่ เคยสมหวังกันมานะคะตำแหน่งที่เคยออกมาตำแหน่งที่ เคยสมหวังก็จะเป็นตำแหน่งสีแดงที่แอดมินขีดนั่นแหละเนอะ ทีนี้จับคู่ออกมาแล้วเป็นอย่างไรไปดูในคลิปนี้เลย ดูต่อเลยเนาะ นี่ค่ะคู่ สูตรปลาตะเพียนนะ เขาเรียกว่าปลาตะเพียนคู่ปลาตะเพียนคู่76 08 3 03 16มีเลขที่คล้ายกัน16กับ15มันซ้ำกันเนาะในบ่อมันซ้ำเห็นไหม ในบ่อมันซ้ำกัน ก็เลยเป็นที่น่าจับจ้องนะ16กับ15น่าสนใจ17ก็น่าสนใจ17มาสลับตรงนี้เห็นไหม ยังน่าสนใจ ใครชอบ0วันนี้03 04ใครชอบ04ก็ลองดูตามดูนะคะใครตามมาหลายงวดก็ ลองตามดูนะคะสำหรับเลขมงคลวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลของเลขวันนี้ เดี๋ยวทบทวนอีกทีนึงเนาะ อันนี้คือสูตรปลาตะเพียน แล้วก็ กำลังวัน7ช่องนะคะ ดูคลิปนี้คือจบครบทุกสูตรค่ะเพื่อนๆจะไม่ต้องไปถามหาที่ไหนแล้วนะคะแต่จะมีบางเพจที่แอดมินทำเป็นคลิปสั้น แอดมินทำเป็นคลิปสั้นก็ เพื่อความ ชอบของบางคนนะชอบแค่กำลังวัน7ช่องอะไรแบบนี้ อันนี้ภาพรวมของเพจนะใครอยากเรียนรู้เรื่อง แต่ละสูตรอย่างเช่นสูตรปลาตะเพียนก็ดูคลิปนี้เลยเนาะ ข้างแรมข้างแรมวันจันทร์ก็คือตอนนี้นะคะ โอเคถูกต้องตรงกันเสร็จแล้วเลขแวดล้อมปิดท้ายที่เลขแวดล้อมปิดท้ายที่เลขแวดล้อมค่ะเดี๋ยวให้ทุกคน สังเกตดูนะคะวันนี้วันที่13เพื่อนๆก็ระวัง16 36 30 31 12เลขแวดล้อมก็ลองสังเกตดูว่าจะมาไหม60ไม่แน่ไม่แน่ ปิดท้ายด้วยภาพนี้นะคะอันนี้ก็เป็นอันนี้ดูสนุกสนุกค่ะดูเพื่อความบันเทิงเพื่อนๆก็ ดูตามไปก่อนนะคะสำหรับเลขแวดล้อมมันก็จะมีเข้ามีหลุดเหมือนกัน ขอให้เพื่อนๆโชคดีค่ะสำหรับวันจันทร์นี้เริ่มต้นสัปดาห์ข้างแรมนะคะ ข้างแรม ไปแล้วค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะ โชคดีค่ะทุกคน